สวัสดีค่ะ คอร์สการสร้างเว็บไซต์ด้วย Canva สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณกำลังอยากมีเว็บไซต์สวยๆ แบบไม่ต้องเขียนโค้ดและไม่ต้องจ้างแพงๆ คอร์สนี้มีคำตอบค่ะ ในคลาสนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด ห้า โมดูลนะคะ โมดูลที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง จะพูดถึง Canva ว่าคืออะไร และมันใช้สร้างเว็บไซต์ได้อย่างไร สำหรับผู้ที่ใช้ Canva เป็นแล้วก็จะทราบว่า Canva สามารถสร้างงานอินโฟกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์นะคะ หรือ Presentation เอ่อ สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็ว บทนี้เราจะใช้ Canva ในการทำเว็บไซต์ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ง่ายๆ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องโค้ดก็สามารถทำได้ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของเอ่องานสร้างสรรค์จาก Canva นะคะ ก็คือจะเป็นงานทำโพสต์ลง Facebook ไอ จี นะคะ หรือไม่ก็เป็นเอ่อ Presentation สำหรับนำเสนองานนะคะ Canva ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ โมดูลที่หนึ่ง บทที่สอง จะพูดถึงทำไมคุณควรมีเว็บไซต์ และเว็บไซต์ไหนแบบไหนเหมาะกับคุณ มีคนถามว่าจำเป็นไหมถ้าเรามีการซื้อขายหรือขายสินค้าใน Facebook อยู่แล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องมีเว็บไซต์ไหม อันนี้ก็ขอตอบเลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ ถ้าเรามี เอฟ ซี แล้วก็เรายังขายของใน Facebook ได้อยู่นะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ร้านค้าหรือสินค้าเราน่าเชื่อถือนะคะ ลองคิดง่ายๆนะคะ ถ้าเอ่อเว็บไซต์เนี่ยเหมือนกับหน้าร้านออนไลน์ถาวร ในขณะที่ Facebook ไอ จี เหมือนตลาดนัดที่เปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ลูกค้าก็จะไม่สามารถหาเราเจอได้ การมีเว็บไซต์เนี่ยจะทำให้หนึ่งเนี่ยแสดงข้อมูลสินค้าอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการ สอง ทำให้ลูกค้าหาคุณเจอผ่าน Google นะคะ โดยการ Search นะคะ เพิ่มความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ของแบรนด์ เชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ เช่นแบบฟอร์มสั่งซื้อ ไลน์ หรือระบบจองนัดหมายก็ได้ หรือแม้กระทั่งระบบ เอ่อ โซเชียลมีเดียนะคะ เว็บไซต์แบบไหนเหมาะกับคุณบ้าง อันนี้ต้องถามเราก่อนนะคะว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเป็นในลักษณะใด ถ้าเป็นเจ้าของร้านเล็กๆ ก็จะเป็น เอ่อ หน้า sales page เล็กๆ หนึ่งถึงสอง หน้านะคะ หรือถ้าเป็นภาพช่างภาพหรือฟรีแลนซ์หรืองานที่ต้องการโชว์ผลงานหรือโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เว็บไซต์ประเภท Company Profile กับอีก อีก อีกแบบหนึ่งคือสายขายของออนไลน์ เว็บไซต์ก็จะเป็นใน Mood and Tone ของการซื้อขายออนไลน์ มีตะกร้าสินค้านะคะ มีการชำระเงิน มีการ Confirm Order Canva นะคะมีเทมเพลตให้เลือกมากมาย เทมเพลตของเว็บไซต์นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกจาก Canva มาทำเว็บไซต์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสายเทคโนโลยี and ไอ ที Design and Creative Art นะหรือแม้กระทั่ง Business นะคะ หรือเป็นเว็บไซต์ Company Profile หรือเป็นเว็บไซต์ Language Learning คือเว็บไซต์สอนภาษาอะไรอย่างนี้ค่ะ คือเทมเพลตมีเยอะมาก สามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะว่าเราจะใช้เทมเพลตอันไหนได้บ้างในโมดูลที่สองบทที่หนึ่งเราจะมาเลือกเทมเพลตที่เราจะทำเว็บไซต์ใน Canva นะคะ เลือกที่เทมเพลตที่เหมาะสมกับเรา เทมเพลตที่เหมาะสมกับเรา เราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าตัวสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะ แล้วก็ Mood and Tone ของเราเป็นสีอะไร เราก็สามารถเลือกใช้ Mood and Tone จาก Canva ได้นะคะ โครงสร้างของเว็บไซต์ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของคุณ ก่อนก่อนที่เราจะทำเว็บไซต์นะคะ เราจะต้องทำโครงสร้างของเว็บไซต์ก่อน หรือหรือ sitemap นะคะ เพื่อที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยตอบโจทย์กับเป้ากลุ่มเป้าหมายหรือผู้ผู้ชมที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการการทำโครงสร้างของเว็บไซต์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเว็บไซต์เราเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้แค่ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นนะคะ ก็อยากให้คนคลิกซื้อ ก็จะมีปุ่ม Buy Now หรืออยากจะให้คนแอดไลน์เราก็จะมีโลโก้ ไลน์ แอล เอ ให้คนทักมาทาง ไลน์ โมดูลที่สอง บทที่สอง หลังจากที่เราเลือกเทมเพลตแล้ว แล้วเราก็ทำโครงสร้างของเว็บไซต์แล้ว เราก็จะมาถึงการปรับแต่งเทมเพลตให้กับเราให้เป็นเว็บไซต์ของเราเองนะคะ การปรับแต่งในที่นี้เนี่ยเป็นการปรับแต่งเพื่อให้ Mood and Tone และสินค้าและบริการเป็นของเรา โมดูลที่สาม บทที่หนึ่ง หลังจากที่เราเลือกเทมเพลตแล้ว เรามีการสร้างโครงสร้างใหม่แล้ว เรามีการปรับแต่ง Mood and Tone หรือสีของเว็บไซต์แล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์เพิ่ม หมายความว่าเราสร้างไปหนึ่งหน้าแล้ว เราสามารถที่จะสร้างได้สองหน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่อีก ในคลาสนี้เราจะมาสอนการสร้างหน้าเว็บเพิ่ม โมดูลที่สี่ บทที่หนึ่ง เราจะมาตรวจสอบและเผยแพร่เว็บไซต์ ตรวจสอบในที่นี้หมายความว่าหลังจากที่เราทำเว็บไซต์มาแล้วเนี่ย เราจะมาตรวจสอบดูว่าเว็บไซต์ที่เราทำนั้นน่ะถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็จะ Publish หรือเผยแพร่เว็บไซต์ไปอยู่บนโลกออนไลน์ โมดูลที่ ห้า บทที่ หนึ่ง จะพูดถึงการอัปเดตเว็บและดูสถิติหลังบ้าน คนที่เข้ามาดูเว็บไซต์เราใช้เบราว์เซอร์อะไร หรือมาจากจังหวัดไหน อายุเท่าไหร่ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อันนี้เราจะต้องเก็บตัวสถิติไว้ เพื่อให้เรารู้ว่า เว็บไซต์เรามีคนดูจากที่ไหนบ้าง ตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่านะคะ แม้กระทั่งการอัปเดตเว็บไซต์ เช่นข้อมูลหรือสินค้า หรือบริการนะคะ อาจจะเป็นสินค้ามาใหม่ เราก็เข้าไปแก้ไขข้อมูล อัปเดตข้อมูลได้ด้วย Canva ในคลาสนี้นะคะ เราจะมีโบนัสให้นะคะ โบนัสในที่นี้คือการฝังวิดีโอ YouTube ลงในเว็บ หรือแม้กระทั่งการใส่ฟอร์มติดต่อผ่าน Google Form หรือ Typeform อื่นๆ การสร้างปุ่มสั่งซื้อแล้วลิงก์ไปยัง Shopee Lazada Facebook Inbox หรือ ไลน์ โอ เอ อันนี้จะเป็นโบนัสที่จะแถมให้กับคลาสนี้นะคะ ในบทต่อไปเราจะมาดูนะคะว่าการทำเว็บไซต์ด้วย Canva ทำยังไงค่ะ